ถือเป็นหนึ่งในร้านอาหารสไตล์บุฟเฟ่ที่โดนใจสายกินกันแบบสุดๆเลยแหละค่ะ ทั้งในเรื่องของราคาแล้วก็รสชาติอาหารแบบต้นตำรับสำหรับร้านอาหารปิ้งย่างเกาหลีนะคะ Peninsula Korea BBQ พระรามสาม ของคุณซุนยกฮงนะคะ ที่ขนทัพลายอาหารและวัตถุดิบชั้นดีมาเสิร์ฟให้กับคนไทย ได้ลองลิ้มชิมรสชาติอาหารเกาหลีแบบดั้งเดิมโดยที่ไม่ต้องบินไกลไปเกาหลีกันเลยแหละค่ะ
เออจริงๆอ่ะเราเออฉันเปิดร้านอาหารเกาหลีเออสิบปีกว่าแล้วประมาณสิบสองปี แต่เมื่อก่อนที่นี่เออ ลงทัวร์อยู่แต่เออช่วงนี้เป็นโควิดทัวร์มาไม่ได้เออแล้วเปลี่ยนเออร้านอาหารเกาหลีจริงๆอ่ะร้านเรา เออ คนเกาหลีชอบเอ่อรสชาติเหมือนที่เกาหลีแล้วคนกะคนเกาหลีมาหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ตอนนี้ก็เปลี่ยน เอ่อคนไทยอยู่ใคร เอ่อคนไทย local แต่จริงๆอ่ะเอ่อเรารสชาติเหมือนที่เกาหลีอืมที่นี่ไม่ใช่เปลี่ยนอะไรอ่ะรสชาติเหมือนรวมๆไม่ใช่เราก็จริงๆรสชาติเหมือนที่เกาหลีค่ะ
กลุ่มลูกค้าก็ตั้งแต่แรกก็น่าจะเป็นเกาหลีซะส่วนใหญ่เนาะ
ค่ะ
แต่เดี๋ยวนี้ก็คือจะมองหาตลาดที่เป็นคนไทยเนาะตลาดคนไทยเราเจาะจงที่คนไทยซะส่วนใหญ่ใช่ค่ะบุฟเฟ่สองเก้าเก้า
ค่ะ ค่ะ
สองเก้าเก้าอ่าฟรีทุกอย่างเลยค่ะรวมทั้งหมดเลย
ค่ะ
feedback ก็ช่วงนี้ก็อยู่ระหว่างที่แบบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะในอนาคตน่าจะ
ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ค่ะรสชาติไหมคะ
ก็มาทานที่นี่หลายครั้งแล้วค่ะ
ค่ะ
ก็เป็นคนชอบเที่ยวเกาหลี แล้วก็เป็นคนชอบทานอาหารเกาหลี
ค่ะ
ไปเที่ยวเกาหลีกับคุณฮงก็เขาก็จะพากินอาหารอร่อยๆที่เกาหลี
ค่ะ
แล้วก็พอเรามาได้ทานอาหารที่นี่ก็รู้สึกว่าเหมือนเราได้ไปเกาหลีจริงๆค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็สำหรับโปรโมชั่นที่จัดตอนนี้ค่ะต้องบอกเลยว่าราคา สองเก้าเก้า นี่คือคุ้มมากๆ เหมือนบินไปกินที่เกาหลีเลยค่ะ
ปกติก็ทานค่ะ เพราะว่าเป็นคนที่ชอบดูแลสุขภาพนะคะ ที่เนี่ยผักสดอาหารอร่อยแล้วก็รสชาติโอเคมากค่ะ
여기는 한국 맛하고 똑같아요. 한국 음식하고 맛이 똑같으니까 많이 오셔서 드세요. แค่นี้
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ก็หมายความว่าเอ่อเชิญให้มาชิมที่นี่ลองดูอาหารก็ไม่ต่างจากที่เกาหลี
ค่ะ
อะไรประมาณค่ะร้านตั้งอยู่ที่ถนนพระรามสามนะคะโครงการบางกอกสแควร์ค่ะชื่อร้านว่าเพนินซูล่าค่ะบาร์บีคิวค่ะสองเก้าเก้าค่ะเปิดทุกวัน
อยู่ข้าง อยู่ข้างวัดปริวาส
เปิดทุกวันอยู่ข้างวัดปริวาสค่ะเปิดทุกวันนะคะสิบโมงถึงสี่ทุ่มค่ะ
และสำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดรวมไปถึงโปรโมชั่นต่างๆของทางร้านนะคะ ได้ที่ Facebook Fanpage ของ Peninsula Korea BBQ ได้เลยนะคะ คุณผู้ชม